น่องครับพี่น้องครับ น่อง น่อง น่องงัว น่องสมอง อันนี้เป็นเขียดแห้ง กบแห้ง
นี่ นี่ นี่
ขวดสองขวด ที่ซอนครับ จานละ 20
ขวดใหญ่ก็ได้หลาย ขวดน้อยก็ได้น้อย ซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยัง อยู่นี่ฟรีอย่างเดียว แต่ว่าไปพ้ออยู่งานปากแซง ผมบ่แจกฟรีเด้อ มาตรวจมื้อนี้
หนูนาแผ่แล้ว
ทดสอบกินเบิ่งสักวันอยู่นี่ แต่เช้า
120
บ่ว่าจะกินกับขา
ไม้เกาลัด
กระเป๋าสายสั้น กระเป๋าสายยาว ปวดน้ำเข่าบ่ เจ็บน้ำเส้น
120 150 แล้วแต่ขนาดครับหนู
เข้าบวมโรค มื้อนี้มี
มีหนังเข้มเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
มีแบบขวด มักสูตรไหนเอาสูตรนั้น
ก่อนเขามาเขาบ่ได้ ถามมันสิว่าขายจังได๋นี่แม่
ตัวนั้นน่องมัน 300 จ้ะ
โอ้ย น่องบ่ น้องว่าไข่ปลา ไผกินน่อง
แต่ละอย่างแต่ละชนิด บ่แม่นว่ามีสมุนไพรครับอยู่นี่ ชนิดเดียวอย่างเดียว หรือว่าสิเป็นประเภท
โอ้ หน่อไม้ถุงเรียบร้อย ใส่มียานางพร้อมเรียบร้อยครับ
แล้วมันไม่ขี้เหล็กบ่
บ่ หน่อไม้
บ่
เป็นจีซอน
ได้แต่ขี้เหล็ก
บ่ มากินได้คือจัก เดี๋ยวใส่แมงไม้นี่มากิน
ปูนาจักบาทยาย ปู
มา 20 บาทจ้า
โอ้ 20 บาท มีแบบดองพร้อม
ดองก็ 20 บาท ใส่น้ำปลา
ตัวนี้เป็นแมงดานา แมงดาเพิ่นไต่ไฟครับพี่น้องครับ เป็นเห็ดนางฟ้านางลม หน่อไม้ อันนี้เขียดโม่ถุงละ40 บาท โอ้ตัวใหญ่ๆเลย
แม่
บ่ได้หักขาพร้อมเพิ่นหามาเอง หาเองขายเอง มันแก้วก็20 บาทคือเก่า
ยังปลาโกงผมดอก โลละ20
โลละ20 ถั่วดิน40 บาท คนหลายคักครับพี่น้องครับ ตลาดบ้านหัวนา คึกคักหลาย เป็นตลาดใหญ่เลยครับ อิหยังน้อบัดนี้ 10 บาท 10 บาท
เดี๋ยวหาก็เดี๋ยวไปจัดการ
ส้มผักเสี้ยน บักสมหม้อก็มีแล้วบัดนี้ บักสมหม้อจักบาทละยาย โอ้ ถุงละ 10 บาท 10 บาท
อ้าว 10 บาท 10 บาท ขอบคุณครับ
นี่ มาแล้ว 10 บาท 10 บาทอยู่นี่
10 บาท 10 บาท 10 บาท นี่
บักเขือเทศ บักเลน 10 บาท
แม่น 10 บาท มะเขือเทศนี่งามๆ ของสวนเขมราฐฝั่งโขงเด้อครับพี่เด้อนี่
ถุงเท่าไหร่เลยอี
ถุงละ 10 ครับ ครับ
บักบก 20 บาท โอ้ ถุงใหญ่ๆเลย
อ้าว 10 บาทนี่ 10 บาท 10 บาท
หากินยากเลยเด้อครับ บักบก
เลือกเอาครับ เลือกเอา 10 บาท 10 บาท โอ้ ไปแกงเลย ผมเนี่ยมีเมือง
บักหอยเพิ่นขายโลจักบาท
โล 50 ครับ
โอ้ บักหอยโล 50 หอย หอย แม่น หอยขม หอยจูบบ้านเฮาครับ
แม่น หอยจูบบ้านเฮา
โอ้ย หน่วยพี่ๆเนาะพ่อเนาะ
พี่ครับ พี่ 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 พอกิน
อันนี้เป็นปลาดุกปลาค่อ
หอยเจ้าบ่เนี่ย โอ้ ของหลาน โอ้ มาโน้ตที่เราบ่รู้เลย
ทางนี้ก็สิเป็นกีซอนคือกันครับ แมงกีซอนขัวแล้ว โอ้ หน้านี้กีซอนหลายเลยครับพี่น้องครับ เป็นหม้อเลย
โต เอามาใส่สองโตอยู่ เอาใส่
โอ้ ตลาดนี้คึกคักหลายครับมื้อนี้ คนย่างหลายครับมื้อนี้ หลายแฮง เป็นพิเศษเลย อันนี้ผักตามบ้านตามสวนครับพี่น้องครับ
ปลูกเองจ้า 10 บาท 10 บาทจ้า สะเดา 5 บาทจ้า
อันนี้บักมี่ต้มเรียบร้อย พร้อมซุป นี่ครับ สินค้าจากสวน เป็นพี่น้องบ้านเฮาเอามาขายครับ
ได้หลายอย่างนี่ครับ ผักขม ผักหอย
ของบ้านๆ ครับ
แกงหน่อไม้
ให้เขามาเอาหนีได้ล่ะ
โอ้ สารพัดผักครับ
ผักกาดขาวกรอบๆ เลยจ้ะ บ่เล่นยาเล่นปุ๋ยนะ
ช่วยเลยค่ะ กำสองกำเลยค่ะ
มื้อนี้รู้สึกว่าการค้าการขายนี่คึกคักแฮงครับพี่น้องครับ
โลละ 100 โลละ 260 อันนี้ขายไหน โลละ 100 จ้ะ 2 กิโลนั่น อัน 130 บาทจ้ะคุณแม่ เอาครึ่งโล
แต่มีปลารสพร้อม
เลือกก็ได้ค่ะแม่ค้า
ปลารสจักบาทเหรอครับเพิ่นว่า
จ้า
โลละ 100 บ่แม่
แป๊บนึงค่ะ แม่ทอนเงินเด้อ
ปูนา
ปูนาจ้ะ
ปูนา 20 บาทบ่แม่
50
ปลาตองเฮาขายถาดจักบาทครับ
ปลานี่ตัวนี้ 50
โอ้ ครับ ยายเรามาขายตลาดหัวนาปลารสจักบาทเหรอครับเพิ่นว่า
น้อยนึงเอาไปใส่ จ้า
โลละ 100 บ่แม่
แป๊บนึงค่ะ แม่ทอนเงินเด้อ
ปูนา
ปูนาจ้ะ
ปูนา 20 บาทบ่แม่
50
ปลาตองเฮาขายถาดจักบาทครับ
ปลานี่ตัวนี้ 50
โอ้ ครับ ยายเรามาขายตลาดหัวนา ทางนี้เป็นปลาค่อ มีหอย มีเขียดคือเก่าครับ
ตำบลหัวนาเฮาเนี่ย เจ้าวัด
เป็นเห็ดบด
เขียดน้อยเขียดโม่ครับ
เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ แล้วก็ปลารด ดักแด้ โอ้ ส้มปลาจ่อมก็มี